สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ หน้าร้อนที่ผม โปรดปรานอีกประเภทหนึ่ง นะครับมะยงชิดนะฮะ ลูกไหน ปอกมาแล้วสวย ก็ควานเอาเม็ดออก แช่เย็น นะฮะ ส่วนลูกไหนไม่สวยเราก็ไปซอยซะนะฮะ เดี๋ยวไปทำ เป็นมะยงชิดปั่นนะฮะ ครับในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับ ไทยๆก็เรียกแก้วนี้ว่านี่ก็คืออีกหนึ่ง จานเด็ดของผมนะครับ เป็น น้ำมะยงชิดปั่นเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับตอนที่เรา ปอกมะยงชิดเนี่ยถ้าเผื่อไหน ไม่สวย เราก็เอามาปั่นซะ นะครับ สูตรของผมเนี่ยจะไม่เหมือนของที่อื่นนิดหนึ่งก็คือ ของผมจะขอให้มี ที่อื่นเขาจะหวานนำแต่ของผมนี่ควรจะมี3รสก็คือ หวานเนี่ยแค่ติดปลายลิ้นพอบางๆอย่างที่เรียนนะครับถ้าไปใช้น้ำส้มน้ำเชื่อมแบบ High Fructose Syrup เนี่ย ของเจ้าคุณเกษตรเขาจะดึงกลิ่นของผลไม้ขึ้นมาด้วย แล้วก็เขาให้ความสดชื่นได้เร็วมาก เกลือใส่ไปนิดหน่อย นะครับ และที่สำคัญต้องมีเปรี้ยว บางๆนะฮะมาตัด อันนี้แหละฮะสูตรนี้ จะ เรียกความสดชื่น ได้ดีมากๆนะครับ ที่อื่นเขาจะหวานนำนะฮะแต่สูตรผมนี่ต้อง3รสครับ มะยงชิดปั่น ถ้าเรียกให้เก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับให้เข้ากับยุคนี้สมัยนี้ ก็ต้องเรียกว่า มะยงชิด Frappe นะครับ ขออนุญาตครับ สดชื่น สวัสดีครับนี่ก็คืออีกหนึ่ง จานเด็ดของผมในช่วงฤดูร้อนนะครับ นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ชิลให้เย็นฉ่ำนะครับ จะรับทานเปล่าๆหรือจะรับทานกับข้าวเหนียวน้ำกะทิ ก็เป็นอะไรที่ สุดยอดครับนะฮะ นี่ครับนะฮะอันนี้ข้าวเหนียว น้ำกะทิจากร้านเก้าพี่น้องนะครับจตุจักรนะฮะ นะครับ แค่นี้ก็สุกแล้วล่ะครับสำหรับร้อนนี้ ผมขออนุญาตไป คลายร้อนกับจานเด็ด จานนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ